เสียงกรีดร้องสั่นประสาทจากกลางดึกทำคนทั้งวัดตื่น ชาวบ้านเล่าลือว่าวัดป่าแห่งนี้มีวิญญาณร้ายสิงสู่ ทุกคืนจะมีความผิดปกติ แต่คืนนี้มันรุนแรงกว่าเคย พ่อใหญ่วิ่งหน้าตาตื่นบอกว่าเห็นเงาดำทะมึนลอยเข้ากุฏิ พระอาจารย์ตั้งสมาธิสวดมนต์แต่เสียงโหยหวนยังดังไม่หยุด จู่ๆแม่สี แมววัดตัวโปรดที่ใครๆก็คิดว่าเป็นแค่แมวธรรมดา กลับกระโจนเข้าใส่ความมืดมิดนั้น ขนลุกชัน ดวงตาสีเขียวเรืองแสง น่ากลัวกว่าปีศาจ แม่สีใช้กรงเล็บตะปบกลางอากาศ เหมือนต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น พลังงานสีดำกรีดร้องก่อนจะสลายไป เสียงโหยหวนเงียบลง วัดกลับสู่ความสงบ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือ แม่สีไม่ได้เห็นแค่เงามืด แต่มันเห็นวิญญาณเด็กสาวที่ถูกทรมานมานาน และมันไม่ได้ไล่วิญญาณนั้นไปไหน แต่มันกำลังปกป้องวิญญาณเด็กสาวให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายกว่าที่ซ่อนอยู่ในวัดมาตลอดต่างหาก แล้วสิ่งที่ชั่วร้ายกว่านั้นคืออะไร มันยังคงอยู่ในวัดแห่งนี้หรือไม่ คุณยังกล้าไปวัดป่าแห่งนี้หรือเปล่า